ต่อหน้าฉันเลยเนี่ยไม่แคร์ฉันเลย
เล่นให้น้องๆสัตว์ฟังค่ะ ก็อยากให้น้องๆไม่เครียดมากเกินไปให้น้องได้ผ่อนคลายดูเหมือนมีเพื่อนน้องจะได้ไม่เหงาค่ะ
นะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวมาน้อยนะครับ สัตว์เองเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาก็เหงาอะเนาะเหมือน สิ่งมีชีวิตทั่วๆไปที่เคยเห็นวันนี้คนพลุกพล่านมาดูมา มีเสียงมีอะไรแล้วอยู่ๆไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งหลังจากที่เราให้ น้องๆนะครับมาเล่นอิเล็กโทนซึ่งตรงนั้นเองเขาเป็นจิตอาสาด้วยนะครับ ก็สัตว์ก็มี activity นะครับที่สงสัยนะครับ แล้วก็บางตัวก็มีความรู้สึกเพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรีผมว่าเขาก็คงมีความรู้สึกอย่างนี้เอง
เพราะว่าเราก็อยากให้น้องมีส่วนร่วมด้วยเราก็ มาส่วนร่วมให้เล่นดนตรีให้น้องฟังน้องก็จะได้เป็นส่วนร่วมเล่นดนตรีกับเราด้วยค่ะ